Beyond Investment Beyond Wealth เรื่องเล่าหุ้นเช้านี้ ล่าสุดผลประกอบการไตรมาส สาม บริษัทในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย รายงานกว่า ห้าสิบเจ็ด บริษัท จากทั้งหมด ห้าร้อย บริษัทเติบโต สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งใกล้เคียงกับสถิติย้อนหลังในอดีต วันนี้วีซ่ารายงานรายได้งวด สี่ คิว หกแปด
สิ้นสุดกันยายน
เติบโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year สู่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองสาม พันล้านเหรียญ อี พี เอส สองจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ สูงกว่าคาดเล็กน้อย เพิ่มเงินปันผลเป็น ศูนย์จุดหกเจ็ด ดอลลาร์ต่อหุ้น สะท้อนความมั่นใจในกระแสเงินสด และแนวโน้มธุรกิจ และมีปัจจัยหนุนต่อจากเฟดมีโอกาสลดดอกเบี้ยในคืนนี้ แนะนำวีซ่าแปดสิบ รวมถึงยังชอบหุ้นประกัน เอ ไอ เอ ยี่สิบสาม ขอบคุณข้อมูลจากบทวิเคราะห์ SYNAPSE Market Insight by ASIAPLUS วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนักวิเคราะห์คุณภราดรเตียรณปราโมทคุณภวัฒน์พัทราพงศ์ คุณสิริลักษณ์พันวงศ์ และคุณธนกฤษสัจจะมงคล
บรรยายโดย Asia Plus Wealth Ranger ฟรัง ซี เอช เอฟ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ